สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบห้า นะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนใส่ชุดใหม่แพนด้าครับไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองซึ่งสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดใหม่ตามนี้นะครับแล้วก็ครับวันนี้มีท่าทางใหม่ไปด้วยนะครับผมนี่เลยอือหือท่านี้ครับคนอื่นสามารถกดเต้นตามผมได้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับของพวกนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับและก็ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเหมือนเดิมนะครับทุกคนและก็พี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นยาเมเตโคดัสไซแล้วก็เห็นไหมมีท่าเปิดตัวใหม่ด้วยเดี๋ยวเอาไปสุ่มแชทโลกกันนะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่แรงแกนนะครับท็อปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับทุกคนก็แต้ม หนึ่งหมื่น แล้วนะครับผมแหมบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็แต้ม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้า นะครับผมและก็ครับสำหรับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้เลยก็จะเป็นชุดแพนด้านะครับก็จะมีทั้งหมดกี่ชิ้นวะสี่ชิ้นนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับแล้วก็ครับพี่ก็ใส่เป็นผ้าปิดปากไฟแล้วก็ตาไฟไปด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็จะเป็นรองเท้านะครับผมของแพนด้าอะไรเนี่ยอ่านยังไงไม่รู้นะครับทุกคนเออพจมานหรือไงไม่น่าใช่นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับท่าทางวันนี้ก็จะมีตามนี้นะครับผมก็จะเป็นท่าปักธงเหมือนเดิมแล้วก็ท่าฐานแรงแกนแล้วก็ครับจะเป็นท่านี้เลยท่าแรงแกนอือหือหล่อเท่เกินบอกเลยหล่อเท่สุดๆแล้วก็นี่นะครับผมจะเป็นท่าแดนนะครับทุกคนนี่โยโย่นี่เต้นเป็นไฟเต้นเป็นไฟวะสั้นอือหือหล่อเท่แล้วก็ท่า skin ปืนอื่นๆก็จะมีตามนี้นะครับผมสามารถดูได้ตามนี้เลยตึงๆนะครับทุกคนแหมแต่ละท่านี่เด็ดดวงสวงฤทัยแน่นอนนะครับผมแล้วก็ครับสำหรับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยตรงนี้เลยนะครับทุกคนเป็นปืนอักนะครับผมอักอีโวอือหือ เกินปุยมุ้ยอืมเป็นปืนอาร์คแรมเพจหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับทุกคนก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับสิ้นสุดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับผมโอ้โหอีกนานนานจัดนานจัดก็สามารถสุ่มได้นะครับหนึ่งครั้งหกสิบเพชรห้าครั้งสองร้อยเจ็ดสิบเนาะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดู อือ ต้องออกแล้ว อ่ะปะจะเฮ้เขาให้ โอ้โห เกลือเฉยและก็ครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ครับก็มีหลายสีเลยนะครับทุกคนสำหรับปืนเห็นไหมอือหือแต่ละก็บอกสวยๆทั้งนั้นแต่ว่าสำหรับพี่นะคิดว่าสีแดงกับสีนี้ดีสุดนะครับทุกคนได้สีฟ้าดิเออสีแดงกับสีฟ้านะครับดีที่สุดแล้วนะครับผมและก็ครับจะมีอีกหนึ่งนะครับผมนี่เลยหนึ่งกิจกรรมก็จะเป็นแปดทีการันตีอีกแล้วโอ้โหแปดทีนี้มาโคตรบ่อยนะครับทุกคนก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับผมจะสิ้นสุดนะครับวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเนาะก็รีบมาจัดกันด้วยนะครับใกล้หมดแล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับนี่อะออกไป สองอัน กระหมุนอือหือแค่นี้ก็คุ้มเลยนะเก้าเพชรได้อันนี้มาห้าใบนี่คุ้มเลยนะอ่ะสุ่มก่อนเลยละกัน เออเกลือไม่คุ้มหรอก <laughs> โอ้โหเกินปุยมุ้ยก็อย่าลืมมาจัดกิจกรรมสองกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับผมและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนไปปักธงกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับ และก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับผมจะมีแบบทรงสาวแบบสนใจผมด้วยนะครับทุกคนนี่ยืนแอคหน่อยละกันจัดไปเฟี้ยวๆเลยหล่อๆเท่ๆเลยของจริง number one สาวบอกชุดน่ารักโอ้โห ธรรมดาครับผมน่ารักเหมือนคนใส่อะครับนอนๆโอ้โหอยู่แล้วอยู่แล้วนี่จัดไปท่าใหม่ไปมีคนกดตามไหมมีไหมมีเอาเปล่า หยัดโดเอาว่ะมีคนกดตามด้วยเฮ้ยอย่างตึงอ่ะอย่างตึงอ่ะครับนอนๆเฮ้ยแล้วคือมีคนอื่นกดด้วยวะท่าเนี้ย ใครกดวะไม่รู้นะครับทุกคน ผมไม่มั่นใจว่าคนไหนกดนะครับแหม่ งงเหมือนกันนะครับอาจจัดไปอีกทีนึงนี่เฟี้ยวๆยาสโด คนหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายเลยนะครับทุกคน หล่อเท่จัดหล่อเท่จัดนะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
That we go crazy.
We some spy kids. Keep a lookout, open them eyelids. We looking for someone to fight with.
ไงเป็นไง number one จริงๆเลยนี่แอคไปแอคไปอย่าโดเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะแล้วคือใครกดท่านี้วะทุกคนไอ้ผู้บ่าวด้านหลังนู่นเหรอใช่ไหมไอ้หัวขาวอ่ะน่าจะใช่นะครับผมบูกี้แมนใครวะไม่รู้จักเหมือนกันนะครับผมนี่แอคไปแอคไปหรือว่าเขากดท่าผมวะทุกคนอีกทีดิเขากดท่าผมใช่ไหม ใช่ปะเออใช่มันกดท่าผมแล้วไอ้ปุ่มนี้ขึ้นมาเว้ยผมก็งงเนี่ยเห็นไหมพอผมหยุดกดมันก็ไม่มีใครกดเว้ย เออนะครับแหม่ bug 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 อีกแล้วโอ้โห bug เฉยเลยนะครับทุกคนหรือว่าเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้วะผมไม่มั่นใจนะครับผมอาจจัดไปอีกทีนึงนี่เฟี้ยวๆหล่อๆเท่ๆเลยธรรมดาที่ไหนทุกคนดูดูนี่แม่งโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายบอกตรงสาวข้างๆผมชื่ออะไรอ่ะไม่น่าใช่สาวนะครับทุกคนผู้บ่าวมากกว่านะครับแต่งตัวอย่างนี้โอ้โหแม่หลอนก็เลยทีเดียวเชียวนี่แอคไปแอคไปหล่อๆเลยหล่อๆเลยนี่จัดไปครับผมอือหือยืมธงหน่อยครับพี่อาจัดไปไอ้รูปหล่อเออเอาไปรูปหล่อรูปหล่อให้เลยให้เลยนี่แล้วก็จัดท่านี้ไป อือหือตึงบอกเลยตึงสุดแล้วอ่ะห้องนี้จริงตึงสุดแล้วอ่ะนี่ แหม่งงเลยงงกันละสิทุกคนแหม่มีแต่คนงงบอกเลย ถ่าแรงหน่อยละกันแม่บ่งบอกให้รู้ว่าเราอยู่แรงแกนนี่แอคไปบึมบัมซัมเบ้ไปตึงๆน้องบอกไม่มีท่า <laughs> โอ้โหไม่เป็นไรครับอ่า มา เอาอุ๊ยพิมพ์ผิดครับผมมาเอาที่ผมได้นี่จัดไปครับผมของจริงของจริงบอกเลยท่านี้มาเอาที่ผมได้นะครับผมโอ้โหไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกันปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะนะครับตอนนี้คนในห้องสิบหกคนเลยแต่ว่าทำไมมันดูแบบน้อยๆวะทุกคนไม่รู้ว่ะ กดแอคหน่อยละกันอาจจะไปแจ่มๆเลยหล่อเท่เกินหล่อเท่เกินปุยมุ้ยอ่ะดูดิอือหือมีคนมาดูด้วยโอ้โหเฮ้ยบักปลอบคนนี้มาดูด้วยมีคนถามชุดอะไรอ่าแพนด้าครับแพนด้า ชุดใหม่ แพนด้านี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆเอ้าพิมพ์ผิดเฉยอ่ะจัดไปแจ่มๆเลยส่งไปเฟี้ยวๆเลยหล่อๆเท่ๆอ่ะอีกทีนึงนี่หล่อหล่อๆเท่ๆแอคหน่อยละกันของจริงไง number one จริงเลยว่ะด้าอะไรมอดอะไรของมันวะ ด้าอะไรมอด อะไรวะ มันแปลว่าอะไรวะทุกคนเขาว่าผมมอดเหรอ คืออะไรถามก่อนดิ คืออะไรจัดไปทุกคนแจ่มๆเลยคืออะไร มันยังไม่เข้าไอ้โง่ <laughs> โอ้โห อ่าพิมพ์ไปพิมพ์ดีๆดีกว่านะครับทุกคนผมได้มา ก่อนไงจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆโปรโง่ๆเอ้า มึงยังเต้นท่ากูอยู่เลย เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรของนายเนี่ยอะไรครับนายอะไรครับนายอ่าพิมพ์ไป โง่หรือ โง่เนี่ยจัดไปทุกคนเหมือนกูว่าจะไม่ด่ามันเลยนะ อะไรเนี่ยไม่รู้หรอ creator เขาได้ก่อนไอ้โบทุยไอ้โบฮะรู้เปล่าไอ้โบ ฮะไอ้โบนี่บักปลอบนี่โอ้โหไปเทียบกับไอ้โบสงสารไอ้โบเลยว่ะ หลอนเลยวะเนี่ยมันหลอนอะไรวะทุกคนดูดิกดท่าใหม่ไปไงงงดิงงดิพิมพ์ไปงงดิงงดิเอองงดิงงไปดิบักปลอบงงไปดิงงไปดิเอองงดิหมอเอฟอีกแล้วว่ะเป็นอะไรกับหมอเอฟตั้งหนาวเนี่ยมีดีแค่โปรแหละมั้งอะไรวะทุกคนหลอนอะไรวะเนี่ย หลอนอะไรนี่ฮึจัดไปครับผมเอ้ยนายหลอนอะไรวะเนี่ยนายมาทุกคนปักธงอัดหน้ามันเลยแล้วกันนะครับผมมาหนึ่งสองสาม
I'm on your nukes like a kid hooked on phonics. You sip on goop like a
แล้วป่วยอะไรอ่ะเฉยโอ้โหนี่ถ่ายแรงใส่ด้วย เอ๊ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับอ่ะจัดไปแจ่มๆอ่ะก็มาดิครับก็มาดิครับแล้วก็นี่ปากไป เด็ดเด็ดเลยเด็ดเด็ดดวงดวงเลยแล้วก็ถ่ายแรง นี่ถ่ายไป นี่ ถ่ายไปรัวๆรัวๆครับทุกคนนี่รัวๆธงปลอมโอ้ <laughs> ลองธงปลอมอ่าพิมพ์ไป ปลอมบ้านมุงสี่จัดไปครับผมนี่เฟี้ยวๆโอ้โหลองธงปลอมไอ้บ้ามันโง่แล้วมันโง่ไอ้ทุกคนทำไมไอ้พวกหมอเอฟนี่มันเป็นอะไรกับกูนักหนาวเนี่ยฮะ จริงชุดหมีควาย <laughs> หมีหมีบ้านป้ามึงอ่ะอ่าหมีบ้านมุงสี่จัดไปครับผมไอ้บ้านี่มันหลอนทรงนี้แม่งหลอนโอ้โห มึงบ้าหรือไงบักปลอบนี่โอ้โหเวอร์จัดเวอร์จัดเวอร์จัด แม่เกินปุยมุย มึงจะด่ากูว่าไงต่อฮะฮะด่ามาดิ ด่ามาด่ามาเดี๋ยวพี่ท็อปจัดเองนี่แอคท่ากินปืนด้วย นี่ถามได้มีเปล่า มีอะเปล่ามีอะเปล่ามีอะเปล่าเออมีอะเปล่ามีอะเปล่าเอ๊ะไม่น่าจะมีทรงนี้ไม่น่าจะมีนะครับผมและไอ้พวกนี้เป็นละอะเกี่ยวอะไรกับอะอะไรวะกูเป่าแคนอะไรอะไรเป่าแคนอะไรคนอีสานเหรอฮะหรือว่าคนเหนือคนเหนือเป่าแคนปะ คนภาคอีสานเขาเป่าแคนใช่ไหมทุกคนหรือว่าคนเหนือวะผมไม่รู้อ่ะ คนบ้านไหนเนี่ย บักปลอบนี่กูเนี่ย คนยโสนึงรู้เปล่าฮะยโสยโสวะให้บักปลอบ ผมไม่ใช่คนยโสนะครับทุกคนผมพูดไปงั้นแหละนี่จัดไปแจ่มๆให้ผมแบบโคตรชอบเลยแบบผมเคยไปเที่ยวยโสครั้งหนึ่งนี่ครับทุกคนแม่บอกเลยคนยโสน่ารักมากจริงแต่ว่าทุกคนนะบอกเลยน่ารักกว่าไอเชนี่ผมมั่นใจได้เลยหัวเปล่าเอ่อพิมพ์ไป เปล่าครับจัดไปครับผมนี่จัดไปเลยเฟี้ยวๆหล่อๆเลยเท่ๆเลยแเจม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  แม่ค่อยโอ้โห ของจริงไงผมมันของจริงนะครับบอกเลยแม่ number one number one นี่แอคไปแอคไปพิมพ์ไป โง่เปล่านายจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนนี่แล้วก็ปักธงไปรัวๆอ่ะจัดไปรัวๆถ่าแรงด้วยจัดไปแจ่มๆแหละเฟี้ยวๆไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมห้องนี้เจออะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> มันด่าผมโง่ <laughs> ไอคนนี้บอกใจเย็นๆเฉยไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับเจอพวก toxic เฉยครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนตอนนี้คนในห้องสิบเจ็ดคนแล้วนะครับผมและคือห้องนี้ครับมีแต่คนเด็ดๆอ่ะดูดิอือหือแม่แต่ละคนอ่ะเราแอคไปแอคเลยแอคเลยนี่จัดไปเลยแจ่มแจ่มอือหือทำไมผู้สาวเขาสนใจในตัวผมจังเลยวะทุกคนแต่ละคนโอ้โหหลายคนเลยนะแบบสนใจมากเลยกับชุดเนี้ยนี่จัดไป แจ่มแจ่มเลย โปรไอ้โง่ ฮะ ไม่ใช่นะเขาไม่สนใจเขามาด่าคนในคนนี้เนี่ยโอ้โหหล่อนอะไรวะผู้สาวเนี่ยอุ้ยตามด้วยตามด้วยหุ้ยเกินปุยมุ้ยอือเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยผู้สาว เกินปุยมุ้ยนี่จัดไปครับผมแจ่มๆเลยอือหือโปรทำทรงเอ้า อีหยังวะเฮ้ย เกินไปเปล่า เดี๋ยวผู้สาวเอาและเอาอะสาวแอ๊กเหรออย่าโด เฮ้ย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  เกินปุย ไหมอ่ะจัดไปครับผมมาด่านี่จัดเกินอุ้ยเชิดโอ้โหแจกกล้วยกูด้วย ผู้สาวใจเย็นสาวใจเย็นครับผมอย่าแจกกล้วยครับอย่าแจกกล้วยครับ กล้วย เธอสิจัดไปทำไมอะไรเนี่ยด่าเลยวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยโดนสาวด่าเฉยห้องนี้ไอ้ท็อปงงจังหวะนี้ไอ้ท็อปงงนี่จัดไปตึงๆเลย เอาเลยทุกคนแอคใส่หน้าแม่งเลยแล้วกันนะจังหวะนี้ไม่ชอบเลยอุ้ย อืมขอโทษครับสาวอือโดนสาวแจกกล้วยเฉยทุกคนอะไรเนี่ย แล้วมันด่ากูทำไมเนี่ย อุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคนผมไม่งงแม่งด่าผมลูกเคอรี่เฉยเอ้ยเกินปุยมุ้ยอ่ะ นี่ถ่าแรงใส่ด้วยเออ ถามแม่งเลย มีเปล่าเออมีเปล่ามีเปล่ามีเปล่าเออมีมีเปล่ามาร้องผมโปเนี่ยมีปะ มีไหมมีไหมมาร้องโปเนี่ยให้มีเปล่ามาทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม นี่แล้วก็ถ่ายแรงไปตึงๆเลยตึงๆเลยถ่ายไปตึงๆเลยของจริง number one นี่ปักธงไปเฟี้ยวเฟี้ยวเลย โปรทำทรงอู่ โง่เองเปล่าร้องโปรนี่จัดไปทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหแหม่สภาพผู้สาวอะไรกันครับเนี่ยนี่ถ่ายแรงไปนี่แล้วก็ปักธง รับไม่ได้ก็ตายซะนะจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนอุ้ยแรงแรงนะครับเนี่ยแรงจ้าแรงจ้าแรงจ้าบอกเลยแรงจ้าแล้วก็ถ่ายแรงไปนี่อุ้ยสาวแจกกล้วยอีกแกโอ้โอ้นี่แล้วก็ เอ็กซ์ แปดไปหนึ่งที นี่จัดไปนี่แล้วก็ถ่ายแรงไปหนีเอ้าเดี๋ยวผู้สาวออกหนีไปแล้วอะทุกคนเฮ้ย เกินปุยมุ้ยอ่ะเฮ้ยออกหนีเฉยเอ้า ออกหนีเสยนี่จัดไปครับผมอีอย่างว่าทุกคนไอ้ท็อปงงโดนสาวร้องโปแล้วคือปักธงใส่แล้วคือออกหนีเฉย ปักธงใส่ถึงกับออกหนีอะครับนอนๆเกินปุยมุ้ยไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมห้องนี้เจอสาว toxic เฉยครับทุกคนไอ้ท็อปรับบ่ได้อะโอ้ท็อปรับบ่ได้อะเฮือท็อปรับบ่ได้นะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับคนน้อยแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะนะครับตอนนี้คนในห้องสิบห้าคนเลยและก็ห้องนี้ครับมีแต่คนตึงๆอ่ะเราโชว์ท่าหน่อยละกันอ่ะจัดไปเลยแจมๆเลยหือหล่อเท่เกินปุยมุยอ่ะเฮ้ยหล่อเท่เกินปุยมุยอ่ะท็อปแม่เฮ้ยมันมีไอ้ขี้ก้างด้วยเหรอวะเดี๋ยวแคนดังโอ้ยธรรมดาครับผมอันนี้เอ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าจะต่อยโอ้โหแม่หลอนทำแบบโอ้โหทำให้ท็อปรนทำผมรนกันเลยทีเดียวเชียวนี่ แอคหน่อยละกันอือหือเอ้ยถามดิ ธรรมดาวะนี่จัดไปครับผมนี่ถามเลยว่าธรรมดาเปล่าเออธรรมดาเปล่านายมันก็ต้องธรรมดาอยู่แล้วปะ นี่ของจริงโอ้โหระดับท็อปท็อฟฟี่นี่ท็อฟฟี่แห่ง พี เอส รู้เปล่าฮะรู้ไหมตึงจัดโอ้โหธรรมดาไอ้หนุ่มแม่ รู้ใจว่ะเอง นี่ ของจริงนี่จัดไปครับผมแบบพรีมันของจริงไอ้น้องนี่แอคเลยแอคเลยมาทุกคนปักธงโชว์ไอ้หนุ่มคนนี้เลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
And I ain't sing hallelujah. I don't know how.
อือหือ หล่อเท่เกินปุยมุ้ยนี่จัดไปตึงๆเลยแล้วก็แดนหน่อยละกันอาจารย์ไปหล่อๆเท่ๆอือหือ ถามดิ เฟี้ยวเปล่าเออเฟี้ยวเปล่าเฟี้ยวเปล่าเออเฟี้ยวเปล่าเวอร์นะธรรมดาไอ้หนุ่มธรรมดาครับผมเออแม่ของจริงไงไอ้ท็อปมัน number one นี่บอกเลยเออเฟี้ยวอยู่แล้วอยู่แล้วหนุ่มอยู่แล้วอยู่แล้วครับนี่อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ เนี่ยของจริงว่ะไอ้หนุ่มคนนี้แม่งโอ้โหปากหวานว่ะเฮ้ย พิมพ์ไปดิทุกคน เองปาก หวานว่ะนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆเลยเออหือแม่งปากหวานว่ะไอ้คนนี้แม่งปากหวานว่ะทุกคนแม่งสเต็กผมเลยอ่ะโอ้โหดีนะ อี พี นี้กูไม่ใจเกเรเนี่ยแม่จัดไปปากเค็มมาอ้าวโอ้โหมึงตวงเต็งแล้วนะตวงเต็งนะตวงเต็งนะตวง เต็งแล้วนะ อิอิจัดไปครับผมมันตวงเต็งแล้วทุกคนมันตวงเต็งแล้วนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบักปรอบนี่โอ้โห ต่อเวลา ตวงเต็งไหมนี่จัดไปครับผมไปแล้วพี่เจอกันเอ้า ยังโอ้โหโชว์ของไม่สุดเลยนายแม่นี่แอคไปเฟียวเฟียวเลยอาจารย์โดอยากดูอยากดูบอกเลยอยากดู แม่อุ้ยสาวมุดด้วยว่ะ โอ้ยแต่ละคนนี่สเต็กจริงๆเลยไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนอุ้ยเขาให้ปักตูด อือเน้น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  เน้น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 อือบอกเลยเน้นเน้นช็อตนี้โอ้โหเต็มเต็มแบบเต็มง่ามกันเลยทีเดียวเชียวไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนก็เยอะนะครับผมตอนนี้คนในห้องสิบหกคนเลยแต่ว่าห้องนี้ครับดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับผมแหม่กดโชว์ท่าใหม่เลยจัดไปท่าใหม่เลยละกันเฟี้ยวๆเลยหล่อๆเท่ๆเลยนี่จัดไปแจ่มๆเอาแต่เขาไม่กดท่าผมเลยอ่ะโอ้ ท็อปเศร้าเลยโอ้โหกดอยู่คนเดียวโอ้โหไอ้นั่นมันอยากดูติ่มใครวะนะเอ้ยบักปรอบ เอ็งไปอยากดูติ่มเขาดูดูมันไปอยากดูติ่มเขาเฉยทุกคนมึงบ้าไปแล้วมึงก็ตรงเกินปุยมุ้ยอ่ะ เฮ้ยเอ็งตรงเกินปุยมุ้ยนี่แอคเลยเออหือไอ้ผู้บ่าวคนนี้จะมาด่ากูอีกรายปะเนี่ยจ้องหน้าขนาดนี้เสียวนะเฮ้ยเสียวเสียวชื่ออะไรอ่ะ Impact หรอใครใครวะไม่รู้นะครับผม ไม่มั่นใจแต่ผมรู้จักใน Impact อะแต่ว่าไอคนเนี้ยมันคือใครผมไม่รู้นะครับผมนี่แอคเลยแอคเลยนี่จัดไปแจ่มๆเลยตึงๆเลยอือหือคนหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายจังหวะนี้นี่โยะไปโยะไป อ่ะปักธงด้วยหนึ่งทีแล้วก็โยะต่อนะครับทุกคนนี่อือหืออือหือจัดไปเลยแจมๆเลยอือหืออือหือไอ้นั่นมันก็ตรงเกินปุยมุ้ยอ่ะ <laughs> โอ้โหมันชื่ออะไรวะเนี่ยดูชื่อมันหน่อยดิ แคทแมนโอ้โหแมวผู้ชายผู้ชายแมว ฮะ หรือว่าเป็นแบทแมนหรือว่าแคทแมน เอออัศวินรัตติการอันนี้มันอัศวินแมวเหมียววะเนี่ย <laughs> มึงอัศวินแมวเหมียววะนี่โอ้โหอุ๊ยสาวให้หัวใจไม่ใช่สาวให้ดอกไม้ add เลย add เลยใบเตยใบเตยโอ้โหนอนใบเตยนี่บึมบัมซัมเบ้เลยโอ้โหไอ้ท็อปนี่เฮงเห็นสาวไม่ได้อะพิมพ์ไป ขอโทษ ผม เห็นสาวไม่ได้นี่จัดไปครับผมผมหวั่นไหวอะผมบอกเลยอือหือผมหวั่นไหวผมหวั่นไหวผมหวั่นไหวนะครับ sorry นะครับน้องใบเตยพอดีว่าท็อปหวั่นไหวง่ายอ่ะเอ่อผมหวั่นไหวง่ายครับผมกับกับกับสี่แอคจัดโอ้โห พิมพ์ไปผมหวั่นไหวง่าย ครับนี่จัดไปครับผมโอ้โหไอ้นี่มันก็ตรงเกินปุยมุ้ยมึงด่ากูอีกหลายแล้วเนี่ยโอ้โหมึงก็อย่าด่าดิเฮ้ยโอ้โหงดด่าท็อปบ้างจริงงดบ่ายท็อปบ้างงดบ้างจริงโอ้โหโดนด่าทุก อี พี กูท้อแล้วเนี่ยทุกวันเนี้ยจีบเลยงี้อุ้ย ผมชอบผู้ชายอุ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่าได้ครับได้ครับแหมโอ้เราต้องได้ครับก่อนละกันนะครับทุกคนเราจะไปบ่งบอกความเป็นตัวเราไม่ได้เดี๋ยวเสียสาวเดี๋ยวเสียสาวนะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว อี ทุยเราชอบเราซบอุนเธอโอ้โห เดี๋ยว อี พี หน้ากูจัดแน่สาวคนเนี้ยคอยดูทุกคนถ้าเขาออนนะเดี๋ยวผมไปจีบเขาแชทโลกแน่นอนนะครับผมไม่ใช่แชทโลกดิอ่าจีบในรายชื่อเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมและก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว